สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม Lukus Matin นะผมวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมมาเฟียหายนะมาเฟียนะของค่าย พี จี นะอ่ะมีลักษณะ Y เหนียวหนึบอาจเปลี่ยนเป็นตัวคูณได้นะเงินรางวัลสูงสุดก็คือหนึ่งหมื่นเหรอหนึ่งหมื่นบาทเหรอเออไม่รู้เหมือนกันนะไปตารางการจ่ายตารางการจ่ายนะครับผมมีประมาณนี้อืมสัญลักษณ์ Y แทนสัญลักษณ์ใดทั้งหมดยกเว้นตัว scatter นะครับผมมีทั้งหมดนะ Y จะปรากฏบนหน้ากระดาษของเรานะสาม สี่ ห้า และหกเท่านั้นนะเออจะไม่มีตรงหนึ่งนะแบบสองหนึ่งกับสองไม่มีนะเออตัวคูณนะมีถึงคูณร้อยด้วยนะคูณห้าหนึ่งคูณร้อยหนึ่งสองถึงคูณร้อยนะสาม scatter เข้าหมุนฟรีนะซื้อได้นะสองไม้เพื่อนๆคอนเทนต์ของเรานะผมสองไม้เริ่มอุ๊ยหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวสิบเจ็ดหมุนแน่แสดงว่าสามตัวจะสิบห้าหมุนนะผมหมวกหมวกหมวกทำไมล่ะทำไมหมวกไม่มาด้วยตัวมาเฟียก็กลายเป็นวายได้นะเพื่อนแห้งแห้งเกินตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตูดูดูทำไมมาเฟียไม่ตกมาช่องสองวะไปยี่สิบบาทนั่นน่ะครับผมครับผมครับผมเฮ้ย scatter สวยนะภาพสวยสวยดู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 เหลือจะเชื่อตั้งสิบเจ็ดหมุนนะขอล้างสามทีนะผมห้าทีแล้วกันสามทีน้อยไปนะมันจะล้างกันไม่พอมันจะล้างกันไม่พอนะผม โหห้าสิบบาท ขอบคุณเด้อ แต่วันหลังไม่ต้องนะแบบนี้ เอาได้เยอะอยู่ มา เอ้าทำไมไม่คูณ ทำไมไม่คูณมาเพื่อน เนี่ย ทำไมไม่คูณ เอาไป มีสามตัวไปนะสิบห้าหมุน ไม้ที่สองของเราไม้สุดท้าย ตืดเดือดตืดตืดตืด นี่มันไหลทิ้งไหลไม้เหมือนกัน ตั้งสองบาท ขอบคุณพี่มากนะผม โอ้คูณยี่สิบสี่ สองร้อยเจ็ดสิบหกครับ ไป ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อ ตื้อดื้อดื้อตู้ดูตู้ดูตู้ มาแบบเสียวไส้ ทำไมวะเพื่อน อ่ะ แสดงว่าไม้สามมันให้เรา ผมแถมนะ อีกหนึ่งไม้ให้เพื่อนดูแล้วกัน ผมแถม ครับผม เดี๋ยวผมแถมให้ ไป สี่ตัว ลายสวยนะ ไปครับผม ครับ ผมไม่ได้ตัวแพงเลยนะ ยังไม่เห็นคูณร้อยเลยนะเพื่อน จะได้บ้าง อืม สามสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาท ไปกันต่อ สิบหมุนนะครับ ทำไมตัวมันน้อยจังมันจ่ายน้อยจังเลยวะ นี่ผมผิดพลาดอะไรตรงไหน คูณเจ็ดสิบ ร้อยสี่สิบบาท โอ้โห แล้วทำไมมันทั้งตัวข้างล่างมันไม่จ่ายให้เราเลยนะ ให้เงินเดิมพันเราอะ โอเค ไว้วันหลังผมมาแก้ให้ใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ